ครับก็สวัสดีครับวันนี้ครูแบงค์จะมาสอนสมบัติของเลขยกกำลังต่อเนาะในสมบัติข้อที่สามนะครับสี่แล้วก็ข้อที่ห้าครับผม นะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่สองก่อนได้นะครับนะอ่ะสมบัติของเลขยกกำลังนะครับข้อที่สามนะครับผมถ้า a ยกกำลัง m แล้วยกกำลัง n ครับผมทั้งหมดยกกำลัง n เนาะสามารถเปิดวงเล็บได้ครับพอเปิดวงเล็บแล้วเนี่ยให้เอา m กับ n นะครับ m กับ n เนี่ยมาคูณกันครับผม m กับ m มาคูณกับ n นะ ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่น ห้ายกกำลังสองนะครับแล้วทั้งหมดยกกำลังสามครับแบบนี้เนาะสามารถ เปิดวงเล็บเนาะเป็นห้ายกกำลังสองคูณสามได้ เท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณสามก็คือห้ายกกำลังหกนั่นเอง นะ หรือไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่า x นะครับ x ยกกำลังสี่เนาะทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้ เปิดวงเล็บก็จะได้เป็น x ยกกำลังสี่คูณกับสองครับผมทั้งหมดก็เป็น x ยกกำลังแปดนั่นเอง นะ ตัวอย่างอีกนะครับผม อ่า สองยกกำลังลบสามครับผมทั้งหมดยกกำลังห้า ก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสามคูณกับห้านั่นเอง ลบคูณบวกได้อะไรเอ่ยนะครับลบคูณบวกเนาะลบคูณบวกได้ลบครับก็เป็นสองยกกำลังลบ สามห้าเป็นสิบห้าครับผม อ่ะตัวอย่างสักสามตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกกันเลยนะครับ แบบฝึกที่สี่นะครับคำสั่งที่หนึ่งเนาะจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับผมข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนะครับสองยกกำลังห้าเนาะ สองยกกำลังห้าทั้งหมดยกกำลังสามครับผมถ้าเราอยากจะเปิดวงเล็บตรงนี้ออกไป จะได้เป็นสองยกกำลังห้าคูณสาม ก็คือสองยกกำลังสิบห้านั่นเอง หรือว่าเป็นสามยกกำลังนะครับตัวนี้เนาะสามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ ก็คือสามยกกำลังสองคูณสี่ครับ จะเป็นสามยกกำลังแปด ข้อที่สามนะครับถ้าอยากเปิด วงเล็บนะครับผมก็จะได้เป็นเจ็ดยกกำลังอะไรเอ่ย สองคูณกับ x นะครับสองคูณกับ x สองคูณกับ x เนี่ยสามารถเขียนเป็น สอง เอ็กซ์ ได้เลยนะเพื่อกันความผิดพลาดจากบางคนเนี่ยอาจจะมองเครื่องหมายคูณเป็นตัว x ก็ได้เนาะเราสามารถเขียนสองติดกับตัวเลขได้เลย ต่อไปครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ ก็จะเป็น x ยกกำลังอะไรครับสองคูณกับสาม นะครับก็คือ x ยกกำลังหกนะครับสองคูณกับสาม ข้อที่ห้าครับก็เป็น x ยกกำลังสามคูณกับลบหนึ่งครับ สามคูณกับลบหนึ่งเนาะบวกคูณลบได้ลบครับลบสามนั่นเอง นะอันนี้ก็ง่ายๆ ต่อไปนะครับ สมบัติข้อที่สี่ครับผม ถ้า a คูณกับ b เห็นไหมครับ a คูณกับ b แล้วทั้งหมดยกกำลัง m ครับ เราสามารถแจกแจง m มาให้ a แล้วก็ให้ b ได้นะครับเอา m มายกกำลัง a เอา m มายกกำลัง b ได้นะครับจะได้เป็น a กำลัง m คูณกับ b กำลัง m ครับ <coughs> ตัวอย่างนะครับ สมมุตินะ x คูณ y นะครับทั้งหมดยกกำลังสามครับ x คูณ y ทั้งหมดยกกำลังสามเนาะก็จะได้เป็น x ยกกำลังสามกับ y ยกกำลังสามนั่นเอง หรือไม่ก็สองนะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับทั้งหมดยกกำลัง ห้า อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับสองยกกำลังห้ากับ x ยกกำลัง ห้านั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้สองยกกำลังสามครับผมคูณกับ x ทั้งหมดยกกำลัง สี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมการเปิดวงเล็บในครั้งแรกนะครับแจกแจงสี่ไปให้สองกำลังสามตัวนี้จะเป็นสองกำลังสามทั้งหมดยกกำลัง สี่นะครับ แล้วก็แจกแจงสี่ไปยกกำลัง x นะครับก็คูณกับ x ยกกำลัง สี่ครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับตัวนี้มันยังเปิดวงเล็บได้อีกถูกไหมครับจากสมบัติข้อที่สามจำได้ไหม สองยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสี่เปิดวงเล็บก็คือเอาเลขสามกับสี่มาคูณกันนะครับสามคูณสี่ได้สิบสองเพราะฉะนั้นตัวนี้นะมันก็คือสองยกกำลังสิบสองนั่นเองคูณกับ x กำลังสี่ครับ <coughs> โอเคนะ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง นะครับ ห้ายกกำลังสอง y กำลังสาม ทั้งหมดยกกำลัง ห้า ตัวนี้แจกแจงห้าเข้าไปยกกำลัง ห้ากำลังสองเนาะตัวนี้จะได้เป็นห้ายกกำลังสองครับแล้วทั้งหมดยกกำลังห้า เอาห้ามายกกำลัง y กำลังสามเอาห้ามายกกำลัง y กำลังสาม ก็จะได้อะไรครับ y กำลังสามทั้งหมดยกกำลังห้าเช่นเดียวกัน เราก็ต้องเปิดวงเล็บอีกหนึ่งรอบ สองกำลังห้าทั้งหมดกำลังห้าครับ ก็เอาเลขห้าคูณกับสองได้เลยเนาะเปิดวงเล็บมา ก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสิบนั่นเองครับ คูณกับ y กำลังอะไรครับ เปิดวงเล็บนะครับ ก็เอาสามคูณกับห้าเนาะเปิดวงเล็บ y กำลังสามทั้งหมดกำลังห้าก็จะได้สามยกกำลังสามห้าสิบห้าครับผมเนาะยังจำกันได้นะสมบัติข้อที่สามเปิดวงเล็บตัวนี้ออกมาให้เอาเลขสามกับเลขห้านะครับเลขสามไปคูณกับเลขห้าเนาะสามห้าเป็นสิบห้านะครับเปิดวงเล็บนี้ออกมานะครับสองไปคูณห้าก็กลายเป็นสิบครับมาลองดูแบบฝึกทักษะกันเลยดีกว่าแบบฝึกทักษะที่สี่คำสั่งที่สองนะครับผมจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายครับอ่ะตัวนี้นะแจกแจงเข้าไปเลยเห็นไหมอันนี้ตรงๆนะครับก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองไม่ใช่นะครับเป็นอะไรครับอันนี้เป็น a นะครับเป็น a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสองนั่นเองครับแจกแจงสองไปเลยตรงๆนะเอาสองไปยกกำลังต่อไปนะครับข้อที่สองเนาะก็เช่นเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเอาสามยกกำลังด้วยสองนะครับแล้วก็ x ยกกำลังสองข้อที่สามครับอันนี้ต้องไอ้นี่หน่อยนะห้ายกกำลังนะครับไปที่ a กำลังสองครับจะได้เป็น a กำลังสองทั้งหมดยกกำลังห้าเอาห้าตัวเดิมเนี่ยแหละครับห้าตัวเดิมเนี่ยแหละยกกำลังไปที่ b กำลังสามครับก็จะได้เป็น b กำลังสามทั้งหมดยกกำลังห้าครับแล้วเราก็เปิดวงเล็บอีกหนึ่งรอบเห็นไหมครับเปิดวงเล็บเนาะ a กำลังสองทั้งหมดกำลังห้าตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ a ยกกำลังสองคูณห้าได้สิบครับผม b ล่ะนะครับ b ล่ะก็เปิดวงเล็บเหมือนกันเอาสามไปคูณห้าเนาะสาม ห้ากลายเป็นสิบห้าครับผมสามคูณห้ากลายเป็นสิบห้าต่อไปครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ สองนะครับเปิดวงเล็บเข้าไปนะครับก็ไปคูณกับสองกำลังสามเอ้ยไปยกกำลังสองกำลังสามเนาะแล้วก็ยกกำลังสองตัวนี้จะได้เป็นสองยกกำลังสามครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ b ยกกำลังสองครับเนาะสองมายกกำลัง b ได้เลยนะครับตัวนี้ต้องทำต่อครับสองกำลังสามทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะครับสามารถเอาสองกับสาม สองตัวนี้มาคูณกันได้เนาะเอาสามไปคูณสองได้หกนะครับอันนี้เราเปิดวงเล็บ b กำลังสอง สุดท้ายนะครับสุดท้ายเนาะ สามเปิดวงเล็บเข้าไปยกกำลังสอง สามเปิดวงเล็บเข้าไปยกกำลัง x กำลังสอง ตัวนี้จะได้เป็นสองยกกำลังสองนะครับแล้วก็ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสามครับ นะสองกำลังสองก็อยู่เหมือนเดิม x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามตัวนี้เปิดวงเล็บเนาะเอาสองไปคูณกับสามได้ หกเช่นเดียวกันครับก็จะได้เป็น x ยกกำลังหกครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สมบัติข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการหารบ้างจะเหมือนการคูณแทบทุกอย่างเลยนะครับผม a หาร b อยู่แล้วอยู่ดีๆเอา n มายกกำลังแบบนี้ถ้าอยากเปิดวงเล็บนะครับให้เอา n กระจายไปยกกำลังทั้ง a แล้วก็ b ครับผม นะ โดยที่ b อันนี้เขียนย้ำมานิดนึง b ต้องไม่เป็นศูนย์เนาะเพราะตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ครับผม อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนะครับถ้าเป็นสองส่วนสามเนาะทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ เป็นสองยกกำลังสองถูกไหมครับแล้วก็สามยกกำลังสองนั่นเอง เห็นไหม ต่อไปนะครับ ถ้าเป็น x ส่วนด้วยสองทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง สี่ส่วนด้วย สองยกกำลังสี่นั่นเองครับ โอเคไหมครับ อีกสักนิดนะ ถ้าเป็น a กำลัง อ่ะ a ส่วนด้วย b ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดกำลังลบสอง ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมก็เป็น a กำลังลบสองส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย b กำลังลบสองนะครับเนาะแจกแจงลบสองเข้ามา เพิ่มความยากให้นิดนึงครับผมเพิ่มความยากให้นิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดว่านะครับ หนึ่งสอง สามตัวอย่างที่สี่นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับผสมกับ สมบัติข้อที่สาม นะครับเช่น x กำลังสองอ่าส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย y แล้วกัน x กำลังสองส่วนด้วย y ทั้งหมดยกกำลังสามครับถ้าเป็นแบบนี้เวลาเปิดวงเล็บในครั้งแรกนะครับจะได้เป็น x กำลังสองแล้วก็ยกกำลังสามครับ ส่วนด้วย y นะครับกำลังสามก็ยกกำลังไปที่ y เลย นะครับอันนี้ยังตอบไม่ได้นะเพราะด้านบนมันยังเปิดวงเล็บได้อีกเห็นไหมครับตามสมบัติข้อที่สามเนาะถ้าเปิดวงเล็บนะครับ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสามเปิดวงเล็บก็คือเอาเลขสองคูณกับเลขสามได้เลยครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง หกครับ ส่วนด้วย y กำลังสามนั่นเอง นะครับ พอประมาณนะครับพอประมาณเนาะเดี๋ยวมาลองทำแบบฝึกทักษะด้วยกันเลยดีกว่านะครับ แบบฝึกทักษะที่ห้าคำสั่งที่หนึ่งนะครับผมนะจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย อย่างง่ายอีกแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็เปิดวงเล็บไปเลยเนาะเปิดวงเล็บเอาสองแจกแจงเข้าไปก็จะได้เป็นสามยกกำลังสองส่วนด้วยอะไรครับ ห้าก็ต้องยกกำลังสองด้วย นะข้อที่สองครับผมตอบแค่นี้เลยก็ได้นะหรือว่าถ้าข้อไหนเนี่ยมันสามารถ ยกกำลังได้นะครับเช่นสามกำลังสองเป็นเก้าเนาะก็อาจจะตอบเป็นเก้าส่วนด้วยยี่สิบห้าเลยก็ได้ครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่สองเนาะเปิดวงเล็บนะครับก็แจกแจงสามเข้าไปเนาะเหมือนเดิมเลยสามยกกำลัง x แล้วก็สามยกกำลังไปที่สอง นะครับก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนด้วย สองกำลังสามครับ ต่อไปข้อที่สามครับผมเช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับใครอยากจะลองทำเองก่อนก็ stop คลิปไว้แล้วก็ลอง ทำเองก่อนนะครับ ข้อที่สามก็เช่นเดียวกันนะครับแจกแจงสามไปให้ทั้ง x แล้วก็ y ก็ได้เป็น x กำลังสามส่วนด้วย y กำลังสามนั่นเองครับ ตอบแค่นี้ก็ได้เลยนะครับต่อไปข้อที่สี่ครับผมข้อที่สี่อันนี้เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมนะครับต้องเอาสองยกกำลังไปที่ x กำลังสี่นะแล้วก็สองยกกำลังไปที่ y กำลังสาม นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นอะไรเอ่ย จะได้เป็น x กำลังสี่ครับทั้งหมดครับยกกำลังสอง ส่วนด้วยครับ y กำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองเช่นเดียวกัน เปิดวงเล็บอีกหนึ่งรอบครับผมเปิดวงเล็บเนาะจะได้เป็น x กำลังแปดครับผมส่วนด้วย y กำลังหกครับ x กำลังแปดส่วนด้วย y กำลังหกเนาะเปิดวงเล็บเนาะเอาเลขมาคูณกันยังไม่ลืมนะ ต่อไปนะครับข้อที่ห้าเนาะทำเหมือนคล้ายๆข้อที่สี่เลยนะครับกระจายสองไปให้สองกำลังสี่แจกแจงกระจายสองไปให้สองไปได้ให้ห้ากำลังสาม นะครับแจก สองยกกำลังสี่แล้วมีสองเปิดวงเล็บเข้ามานะครับก็จะได้เป็นอะไรครับ สองกำลัง สี่ทั้งหมดยกกำลัง สองนั่นเอง นะครับกับอีกหนึ่งตัวนะครับห้าเนาะตอนแรกห้ายกกำลังสามแล้วก็มีกำลังสองมาอีกหนึ่งตัว เปิดวงเล็บต่อเลยครับสองกำลังสี่แล้วก็ยกกำลังสองเนาะเปิดวงเล็บตัวนี้ก็จะได้เป็น สองกำลังแปดนั่นเองนะครับจะได้เป็นสองยกกำลังแปดนั่นเอง ส่วนด้วยครับ เปิดวงเล็บเนาะ เปิดวงเล็บนะครับตัวแรกเปิดวงเล็บเสร็จไปตัวที่สองห้ากำลังสามแล้วยกกำลังสอง เราก็สามารถจับสามคูณกับ สองได้เลยกลายเป็นห้ายกกำลังหกครับผม นะเปิดวงเล็บเอาสามคูณสอง ได้หก นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกที่ห้านะครับแบบฝึกที่ห้าเดี๋ยวตัดคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะจะได้ไม่ยาวจนเกินไป นะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ในช่องแชทได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ